สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็เจออาร์ตคนรักเกษตรเช่นเคยครับวันนี้มารับจ็อบเปิดยางก็เป็นสวนของ ลุงแถวแถวบ้านเนี่ยนะครับเขามา จ้างผมให้ผมเปิดยางแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดให้ดูว่าการเปิดยางเปิดใหม่เลยนะครับดูสังเกตดูดูรอบต้นนะยังไม่มีการกรีดอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ มาติดอุปกรณ์ไว้ละตอนนี้ผมก็จะเปิดให้ดู การเปิดของผมนะครับผมจะ กะกะเป็นคืบนะเพราะว่าเรากรีดยางนะมันตกปีละคืบอยู่แล้วนะคืบกว่านะครับผมก็จะกะให้แก อ่าประมาณสี่ห้าปีนะครับเพราะ หรือไม่ก็กะประมาณหน้าอกเรานะครับประมาณหน้าอกเรา ประมาณร้อยห้าสิบเซนเรากะเอานะครับเพราะว่าผมไม่มีเราไม่มีไม้วัดไม่ต้องมาใช้ไม้วัดมันช้านะครับเรา คิดว่า ลักษณะการกรีดของเราถ้ามันเหมาะสมกับบุคลิกหลักของเรานะครับก็จัดการเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยการเริ่มต้นนะครับผมก็จะชักเส้น อ่าอันนี้มันจะมีเส้นหน้านะครับแล้วก็เส้นหลังนะผมจะชักเส้นหลังก่อนนะครับ นะมาดูใกล้ๆเลยครับ นี่เลย มาดูใกล้ๆแต่ยังไม่ตอกลิ้นนะ ยังไม่ตอกนะครับ เดี๋ยวผมเก็บลิ้นก่อน ผมก็จะกะอย่างต้นเนี้ย มันประมาณ สองคืบสองคืบปลายๆนะครับผมก็จะกะเลย กะให้ประมาณคืบ เพราะว่าต้นมันไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับกะประมาณว่า ประมาณคืบกว่าๆนะครับเอาใช้นิ้วชี้นะ ผมก็จะอย่างนี้เลยชักเส้นหน้าต่อนะครับ เส้นหน้านี้ชักยาวๆหน่อยนึงนะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวดูกันนะผมจะ เดี๋ยวตากล้องมาทางนี้นิดนึง โอเคครับเราจะเริ่มละตั้งฉากครับตั้งฉากมีกะว่าให้มันเอียง สัก สี่ห้าองศาครับนี่เห็นไหมครับมันจะมาบรรจบพอดีแล้วจากจากตรงนี้ นะครับ มานี่ครับเนี่ยมันจะบรรจบที่ผมกรีดพอดีเลยเห็นไหมครับ มาแล้วคราวนี้เราก็ค่อยๆลงลงทีละชั้นนะครับนี่ครับ เรายังไม่ถึงท่อน้ำยางนะเราจะ เพราะว่าการเบิกหน้านะครับเราจะเบิกสามสี่รอบนะครับที่ผมใช้นะ นี่เลย สองรอบละแล้วก็ค่อยๆขยับลงนะครับเอียง เอียงองศามีดลงครับเพื่อที่จะเข้าไปถึงท่อน้ำยางนะครับ นี่ แล้วที่จริงอะเปิดประมาณนี้โอเคแล้วแต่ว่าพอดีว่าคนที่จะมารับรับกรีดรับช่วงเจาะต่อจากการเปิดหน้าของผมนะคนที่มากรีดจริงๆอะเขายังไม่เคยกรีดยางนะ ผมต้องมากำกับเขาด้วยนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ผมจะ เปิดให้ถึงท่อน้ำยางให้ให้เลยนะเพราะว่า คนที่จะมากรีดต่อจากผมอ่ะเขายังไม่เคยมีประสบการณ์นะครับเดี๋ยวเขาจะกรีดเข้าแกนนะครับ ผมก็จะเบิกให้ถึงท่อน้ำยางนี่ครับเห็นไหมครับ ดูใกล้ๆเลย ตรงนี้ครับตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ จะถึงท่อน้ำยาง เดี๋ยวยางก็จะค่อยๆซึมนะครับ หลังจากนั้นนะผมก็จะตอกลิ้นนะครับ วิธีการของผม เนี่ยครับ อย่างลิ้นเขาจะตอกกันทางนี้นะใช่ไหมแต่ผมจะตอกกันทางนี้นะผมจะใช้ทางนี้ตอกนะ แล้วแต่ครับแล้วแต่เรา เนี่ยครับเรียบร้อยครับ ตอกแค่พอพอแน่นนะครับอย่าอย่าตอก มากเกินไป แล้วก็กะระยะถ้วยนะครับกะให้ประมาณคืบหนึ่งห่างจากลิ้นนะครับจะทำให้เราทำงานง่ายนะครับ ประมาณสักคืบหนึ่ง เวลาหยอดกรดหรือว่าเวลา กรีดยางลงนะมันจะโอเคเลยนะครับนี่ เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปครับ เปิดให้ดูสักต้นสองต้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้อง อ่าใช้เวลาในการเปิดอีกอีกเยอะนะครับตอนนี้ก็ จะถ่ายคลิปให้ดูคร่าวๆนะครับ ชักเส้นหน้าเส้นหลัง จะตอกลิ้นเลยก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ นี่ครับ ตอกไปเลยก็ได้แล้วก็กะครับกะคืบ จะคืบคืบใหญ่ก็ได้นะครับแต่ว่าเราต้องดูลักษณะของต้นนะครับถ้าต้นมันไม่ใหญ่มากก็กะสักคืบคืบไม่ต้องกลางครับประมาณนี้ครับนี่ แล้วหลังจากนั้นก็ชักเส้นเลยครับนี่ ชักยาวๆไปเลย เพื่อการชักเส้นนะครับ มันจะทำให้เรากรีดยางได้สวยนะครับกะกะหน้าได้สวยนะครับ มันทำให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับผมกะมาผมก็บรรจบอยู่ตรงนี้เลยพอดีเลย นี่ครับ เดี๋ยวเราเริ่ม ถากเลยนะครับนี่ การเปิดยางหน้าใหม่ครับไม่ยากนะครับ อ่าคลิปนี้ผมทำให้ คนมือใหม่แล้วกันครับมือใหม่มือใหม่ที่ยังไม่เคยกรีดยางไม่เคยเปิดยางนะครับ ทำให้ได้เห็นได้รู้กันนะครับว่าการเปิดยางต้องเริ่มต้นยังไงครับ จบยังไงนะครับ นี่เลยครับ ยางออกดีครับผมว่ายางยางสมบูรณ์ดีนะครับ ยางนี้อายุประมาณสิบ สิบสองปีสิบสามปีนะครับแต่ว่ามันเป็นยางบนดอยนะ มันก็เลย อ่าต้นต้นไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ต้นใหญ่ๆก็มีนะครับต้นที่ใหญ่ๆเลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวอ่าเปิดหน้ายางให้เสร็จก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ